ฮัลโหลทุกคนแพรว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้แพรวามาเก็บหน่อไม้ที่อยู่ในกอไผ่ ทุกคนไปได้หน่อไม้ ไปเก็บดูอีกกัน เห็นเห็นละเห็นละ ถ้าเขา พาเขาไปเก็บ พอหมุนกล้องไปข้างนอกจะได้อันนี้ เข้ามาแล้วทุกคนตอนนี้เพชรได้สี่หน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ ว้าย ดู อันนี้ตาย ไม่ได้ มีอีกไหม ต้องมีต้องมี จะเดินมาตามหาเพเดี๋ยว นี่อ้ายนี่ไง ว้ายรอบนี้ไม่ผิดหวัง นี่ นี่ ว้ายยัง นี่นี่อีก นี่ว้าย เดี๋ยวแพ่ไม่เอาของอะไรมาใส่เลยดินี่ทำไมแพ่จะเอากลับบ้านได้ อีกโอ้โห นี่ได้ ได้หลายแล้วแล้ว นี่อีก โอ้ยนี่แกงหน่อไม้เลยเด้อ อีก นี่ นี่ ได้มันมีนี่อีกหน่อยหนึ่ง มันมีป๋า ป๋าแม่ไม่มีถุงเว้ย ไอ้แคปคินซัก เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไป
Was voor like wat is van die bol maar.
ฮะ จะบอกให้ป๋ากลับไปเอาถุงที่บ้านหน่อยแพ้ นี่ฮะ โอ้มันได้ไหมวะรอบนี้ ทุกคน
Mama,
ยาชัด
zie je.
ไอ้ชีเจ้าอก เสียเดินตามหาเพ
Hoe ben je daar binnengekomen? Oh, zo.
Mama,
โย
kom hier binnen. Holy god, dat is een super. Mama, hier. Hier uitkomen.
Ja, ja, ik weet het. เจนบอกออกทางนี้ออกทางนี้แม่ว่ะแสดงว่า ไม่ได้อะรอบเนี้ ย
Laat wel, je moet wel houden.
ทุกคนแพ้ได้หน่อไม้ ดูจ้ะ เดี๋ยวไปหายก่อน เดี๋ยวไปจะเอาออกไปข้างนอกก่อนเด้อ มีไหมวะ เขาขี่จักรยานดาเพต้องไปเอาถุง ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเห็นเพ
Een welke kan ben je daar binnengekomen?
เดี๋ยวจะไปเอาถุงก่อนไปดูไปข้างนอกว่าได้หลายไม่ได้มากเลยหน่อย
Hoor ik gewoon wat geluiden.
นี่ไปออกมาแล้วทุกคนไปดูฝั่งเดียวได้
En I have a tour van wat, hoe het zit daar binnen.
เกือบยี่ยี่สิบหน่อทุกคน
Hoe, wat is dat?
ยังดียังดีได้ดีกัน เดี๋ยวนี่นี่หน่อนึงโอ้นี่งอกงอก แป๊บนึง นี่ ได้ไหมนี่น้องเอ็น เชนเชนบอกว่าแม่เธอทำเธอเก็บอะไร
Wat ga je dit gebruiken voor? Ik dacht, ik pak één, één voor mij.
ซุป อ่ะ วาเซนมีเอ่อ มีมีอันมาม่าปาเอ้ยป้าปะ
We waren aan het denken, wij waren daar.
โอ้ฝั่งนี้ไม่มีเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งอันนี้วางไว้ก่อนจะไปดูกอฝั่งนี้ก่อนทุกคน กอนี่ ฝนมันเพิ่งตก แพก็เลยลองมันจูรอบที่แล้วนะ ปีที่แล้วแพไม่ได้เลย รอบนี้เชียงคือเว้ย แต่ฝั่งนี้ไม่มีเลย อยากเข้าไปทางในเดี๋ยวไปดูข้างใน หูเกงขาสั่น บุกคัก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแป๊บนึงอยากเข้าไปดูฝั่งนี้นะทุกคนแต่ว่ามันรกมากเลยก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าไปใส่เกงขาสั้นมา แต่ไปมองไปมันน่าจะมีอยู่นะ เข้าไม่ได้ ทำไงดี ทำไงดี ได้อยู่ประมาณยี่สิบหน่อทุกคนดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดหน่อย ทุบแกงเลยเนาะ อย่างดีเลยเนี่ย คือ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาวิธีก่อนเด้อ ว่าจะเข้ายังไง หาทุกคนช่วยไปมองหาเด้อ เห็นไหม นู่นน่ะกอไผ่มันจะอยู่ตรงนู้นน่ะ ป๋าจะดุไปไหมเนี่ย เพชรก็จะหมุนหมุนเลย นี่เพชรจะเข้าไปตรงนั้นเดี๋ยว ขออนุญาตหมุนเด้อ เพชรเข้ามาได้แล้วทุกคน ไอ้นี่แต่ยังไม่เห็นหน่อเลย ยังไม่เห็นดอกไม้เลยจ้ะ ไปดูก่อนมองก่อน เออมันสูงมาแล้ว แต่กอไผ่เยอะเลยตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเด้อ ไม่เห็นมีหน่อเว้ยตรงนี้ ดูดูช่วยไปดูหน่อย ทุกคน โอ้เห็นละ มันเหมือนมันกำลังขึ้น ที่ได้เลิกมาหาเพชรละเพราะว่ารู้ว่าเพชรอยู่ไหนละ แล้วก็หมุนเลยเด้หมุนป่าหมุนดง โอ้นั่นอีกหน่อนึงนี่หน่อนึงกำลังขึ้น เห็นไหม ไปเอาอีกหน่อนึงตรงนั้นเห็นละ นี่ เห็นไหม เห็นไหมหน่อนึง พี่ก็จะได้หมอนึงอยู่เด้วันนี้ ตรงนู้นโอ้นู่นมีอีกสองหน่อ นี่ เขาจะว่าเพลงไหมวะ นี่ มีห้าหน่อแต่ตรงไหนตรงนั้นอีก เบาๆเบาๆอย่างนี้เขาได้ยิน ว่าให้กลับดีกว่า หมุน มาและจ้ะ ออกมาแล้วทุกคน แค่มาอีกนิดนึง ร้อนแล้ว ไปไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานแล้วเดี๋ยวพี่จะ ไปดูลูกอะ นี่จ้ะ ได้อยู่เด้อ โห ดูหัวเพชุดไม่ได้ชุดจะมาหาเฮ็ดเอมาหาไอ้นี่นั่นเนี่ย แต่เป็นชุดแบบ ที่เพ จะมาเดินจะเพจะมาเจอหน่อไม้ เอานี่เด้หน่อหนึ่ง มันขึ้นอยู่ตรงนี้ไป นี่เห็นไหม ก็ไม่น่ามีแต่เขามีอยู่ แค่นี้จ้ะ ตรงนู้นแพรไม่กล้าทะลุไปเยอะแพรกลัว อันนี้ โห นี่นะให้ดูป่าหมุนปลาหมุนดงจากเมื่อกี้นี่พี่น้อง พอหมุนเข้าไปเพราะว่า พอหมุนเข้าไปทางนี้ข้างหลังเนาะข้างหลังแล้วก็มีสองฝั่งฝั่งนี้อีก อันนี้หนึ่ง กอหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มุดเข้าไปได้ไงแต่เข้าไปข้างในมันจะเป็นกอไผ่อย่างมากเลยแต่มันมีไม่เยอะไม่เห็นอยู่อีกหน่อหนึ่งอยู่แต่ว่า เพชรไม่ได้ไปเอาไง กลัวเขาเห็น คนมันเดินเยอะเรื่องของเรื่อง ตรงนี้เพชรก็ไม่กล้าตรงนี้มันจะมีโรคอะไรแต่เพชรไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะใส่กางเกงขาสั้น โอ้โคตรสุดยอดเลยคลิปนี้นั่นแหละทุกคนก็ให้ดูมันๆเลยหน่อไม้เพเมื่อกี้นี่แพเพน้ำมันโดยไม่รู้ว่าทุกคนน้ำมันก็เพไหมนะเพก็ได้มาหม้อแกงนึงแหละ แพไปมันมีอีกจ้ะหนูไหนเห็นไหมเห็นใบไผ่ไหม ตรงนั้นแน่นๆเลยจ้ะ มันมีอีกแต่ว่าแพ้เข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวแพ้จะไปแกงหน่อไม้อู้นี่อีกหน่อหนึ่งกำลังผุ เดี๋ยวแพ้จะไปแกงหน่อไม้จ้ะนี่ เออนี่น่ะมันผุมันมีหลายอยู่เด้นี่น่ะทุกคนแต่ต้องดูดีๆ นั่นแหละเดี๋ยวจะไปแกงหน่อไม้กินแซ่บๆเย็นนี้แกงเปื่อเนาะไปไปไปแล้วจ้ะ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวานะ ถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านไปจ้ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ